จำไว้นะคะว่าไพ่จะไม่โกหกคุณ แต่คุณพร้อมจะได้ยินรับฟัง ได้รับรู้สิ่งที่เกิดเกิดขึ้นตอนนี้หรือยัง จะเป็นความร่ำรวย ความเฮงความปัง หรือสิ่งใดที่คุณแก้ไขนะคะ รับดูค่ะ สับไพ่ไว้แล้วนะคะ ว้าว ไพ่หีบสมบัติ ไพ่แห่งความโชค ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทรัพย์สมบัติเพชรนิลจินดา เห็นไหมคะ ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ การงานคุณจะทำสำเร็จเสร็จทันกำหนดนะคะ ธุรกิจการค้าขายมีโอกาส มีไอเดียโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้เหนื่อยล่ะ ได้ลงมือทำ ถ้าลงมือทำแล้วคุณจะสำเร็จเกินคุ้มนะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะ ส่วนความรักคนมีคู่ คุณจะมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นโรแมนติก คนโสดมีคนมาให้คุณได้รุ้น ได้คบหา ลองเลือกดีๆนะคะ ดูให้ดี คุณมีโอกาสที่จะเลือกได้ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ส่วนเงินทองโชคลาภ อาจจะต้องเสียเงิน ซื้อของฟุ่มเฟือยนะคะ มีรายจ่ายเข้ามา แต่เป็นก็รายจ่ายนะคะ ที่จำเป็นอะนะ มีเงิน แต่ก็มีรายจ่าย เพื่อจะซื้อความความสะดวกสบายให้กับชีวิตนะคะ โชคลาภมีให้ลุ้นนะ แต่คุณก็มีเงินเก็บแหละ ถึงจะมีรายจ่าย แต่คุณก็มีเงินเก็บจากเงินจากการลงทุนนะคะ สุขภาพ สดชื่นอะนอนหลับเต็มที่ นอนหลับอิ่มฝันดีนะคะ คุณจะมีแรงทำสิ่งต่างๆได้อย่างดีเลยนะคะ ดวงโชคลาภเข้ามานะ ดวงโชคลาภเข้ามา ช่วงนี้ขอพรพระแม่รัศมีนะคะ เสริมทรัพย์เพิ่มได้เลยนะคะ เสี่ยงโชคคุณบางคนมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่นะคะ ดูให้ดีนะ โชคชะตาดวงการเงิน ดวงโชคลาภเนี่ย อาจจะเป็นแค่บางคนนะคะ ดูให้ดี บางคนอาจจะปังปุริเย่เลย ถูกรางวัลใหญ่นะคะไพ่เสริมเข้ามาเลย สองถ้วย ความหนักแน่น ความสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คนลงมือทำนะคะ งานเงินความรัก ขึ้นถึงความมั่นคง งานที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ เงินสมบูรณ์ มั่งคั่ง ความรักดีมาก รักกันแน่นแฟ้น ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นใหม่ คุณจะมีความเข้าใจ ได้เปิดใจ ได้พบคนดีๆนะคะ ไปสู่อนาคต ไปสู่ความรักที่ดี คนมีคู่ ยิ่งรักยิ่งเข้าใจกันมาก หลังจากฟันฝ่าอุปสรรคปัญหากันมาแล้วนะคะ หนึ่งเหรียญก็มา คุณจะได้รับการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ เงินใหม่ สิ่งใหม่ สิ่งดีๆ งานเงิน เงินก้อนใหญ่ ความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจ เริ่มใหม่ ถึงคุณจะมีงานอยู่แล้ว แต่คุณก็คิดจะเริ่มต้นใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วคุณก็ทำได้ สำเร็จสมหวังได้จับเงินก้อนนะคะ อย่างที่คุณตั้งใจเลยนะคะ สิบถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวมั่นคงอุดมสมบูรณ์ ความสุข ล้นใจนะคะ การได้อยู่ร่วมกัน กับครอบครัวที่คุณรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง ความสมหวังนะคะ เป็นได้ได้ทุกด้านเลย การงาน การเงิน ความรัก ครอบครัวนะคะ ไปสู่เป้าหมาย สู่ความสุข สำเร็จสมหวัง นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ ถ้าตรงใจ และเชื่อมโยงกับพลังงานของคุณในเวลานี้ กด หนึ่ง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  รับพลังงานที่สุดปัง จากจักรวาล เลยนะคะ แม่หมอก็รับด้วยนะ โชคดีสมหวังเฮงปัง สุดๆไปเลยนะคะ